อาขอกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าถังน้ำยาแอร์ถังเปล่ายี่ห้อ VEOLET น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง นะครับผมเนาะ นี่นะผมสั่งมาจากแอป Shopee เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะผม ราคาปกติอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาท ตอนนี้ราคาลงเหลือมีโปรโมชั่นนะ เหลือแค่ แปดสิบเก้า บาทเองนะผมนี่นะ ถังขนาด สามกิโลนะผมถังสีเขียว เดี๋ยวผมให้ดูนะ ถังเล็กนิดเดียวเองนะผม ถังสภาพดีมากเลยนะ เบา อันนี้เป็นถังที่ช่างแอร์เขาชอบใช้กันมากนะผมมันเบา น้ำหนักไม่เยอะ เวลาไปทำงานแอร์เติมน้ำยาแอร์ก็เห็นนิยมกันเป็นถังแบบนี้แล้วนะผมถัง สามโล อันนี้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง จะใช้ในแอร์รุ่นฟิสปีดนะครับผมเนาะ นี่นะผมเป็นถังเล็กจิ๋วสุดยอดเลยนะผมเนาะ เล็ก น้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กิโลเองนะครับผม น้ำหนักถังเปล่านะ แต่ถ้าเกิดอ่ามีน้ำยาด้วยก็ สองโลกว่าๆไอ้สองโลจะเป็นน้ำยาส่วนที่เหลือจะเป็นอากาศนะผม ถ้าเกิดเติมเยอะไปอาจทำให้ถังระเบิดได้นะผม รุ่นนี้ดีหน่อยเขาจะมีอ่าจุปิดสีดำๆมาด้วยนะผม เพื่อป้องกันน้ำยารั่วนะครับผม นี่นะ นี่นะ อาร์ ยี่สิบสอง แท้นะผม ภาษาอังกฤษเต็มเลยนะผม นี่นะ เห็นเขาบอกว่าไปถังเก่าเก็บสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้เลยนะผมนี่นะ นี่นะผมเนาะ โหหิ้วสบายนะ หิ้วไปไหนก็ได้นะผมนี่นะ อ่า เออก็เดี๋ยวผมจะสั่งสายเกรดใหม่ใหม่เส้นหนึ่งไว้ใช้นะผม เป็นเกลียวหนึ่งทับสี่นิ้วนะครับผมเนาะ เกลียวหนึ่งทับสี่นี่นะ อ่า เกลียวค่อนข้างที่จะดีเลยนะ นี่นะ อ่านี่นะผมก็โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ขอจบให้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงให้กันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกหนู Channel ช่องจริงกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ